สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม thefirstdescendant กันนะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะมารีวิวเอ่อปี สองพันยี่สิบห้า แล้วกันนะคะ ก็คือเป็นรีวิวสั้นๆเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือจะมารีวิวเกม thefirstdescendant นะคะ แบบสั้นๆนะคะ ประจำปี สองห้าหกแปด นั่นเองเนาะก็แม่บ้านนะเคยมาเล่นเกมนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดครั้งแรก ต้องบอกว่าเปิดตอนแรกๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็คือต้องบอกอธิบายก่อนว่าพื้นที่ในคอมเต็มนะคะ ก็เลยเหมือนแบบเล่นเล่นเลิกๆไปนะคะ เพราะว่าเหมือนบางทีพอเราจะเล่นเกมอื่นเราก็ต้องลบเกมนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้เนื้อที่เยอะมากๆ ทีนี้เอ่อปัจจุบันเนี่ย thefirst ตอนนี้นะคะ ก็ได้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างฟาร์มยากมากก็คือใช้เวลาในการฟาร์มหาของอะไรพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างสุ่มดวงเยอะมากเลยนะ ก็เลยจะทำให้แบบบางคนท้อหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูเป็นเกมที่ค่อนข้างจะหิวเงินนะคะ เพราะว่าเหมือนกับอารมณ์แบบว่าตัวละครอะไรพวกนี้เราสามารถซื้อได้หมดเลย ซื้อ skin ซื้ออะไรได้ ซึ่งก็เหมือนแบบมันก็ออกแนวแบบถ้าทนไม่ไหวเธอก็ซื้อเอาสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องออกทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ฟังเสียงผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าคนก็บ่นไปเยอะทำให้เขาตัดสินใจปรับมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านจะขออนุญาตแบบเล่น footage ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ตัวละครเนี่ยก็ออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ รวมถึงปรับให้หาได้ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ก็คือถ้าพูดตรงๆคือเทียบกับสมัยแรกเนี่ยถือว่าหาง่ายมากนะคะ ถือว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย การปั้นกันตัวมาตัวอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนแล้วปัจจุบันเนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายตัวมากนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปกระจุกกันอยู่ตัวเดียว หรือว่ามีเมตาอะไรแบบเนี้ย สามารถบิ้วปืนหรือว่าบิ้วตัวละครให้มันเข้ากับตัวละครนั้นมากขึ้น หรือตามที่เราต้องการได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็จากที่แม่บ้านไปฟาร์มเองเนี่ย ก็ไปเจอคนหลากหลายเลยนะคะ คือเจอหลากหลายตัวละครเลยอะ คือเจอทั้งไคเจอทั้งยูจิน เจอทั้งแบบบันนี่ ไม่ใช่แบบสมัยแรกๆที่จะมีแต่บันนี่ บันนี่ บันนี่เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างเราอ่ะไม่ได้ชอบบันนี่เนาะอะไรอย่างงี้ นี่ก็เจอทั้งเซเลน่า ลูน่า ทั้งเนล ทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเอออันเนี้ยชอบเป็นสิ่งที่ชอบมากๆนะคะ แล้วก็การฟาร์มเนี่ยก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยสำหรับคนที่จะมาเล่นใหม่หรืออะไรเงี้ย อาจจะทำให้ลำบากบางแบบที่บางคุยบางคนเขาก็ไม่ฟาร์มกันแล้วอะค่ะ อาจจะหาตียากหน่อยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือข้อเสียเดียวเลยนะ แต่ถ้าคุณแบบมากับเพื่อนหรือมีเพื่อนช่วยกันเล่นสักคนหรือสองคนอย่างเงี้ย ก็คือพาลากกันไปได้ทุกที่เลยอย่างเงี้ย ก็โอเคจะโอเคมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ตอนเนี้ยโดยส่วนตัวนะ เอาตรงคือค่อนข้าง happy กับเกมมากขึ้นนะคะ เพราะว่า การดูของหาของอะไรมันง่ายขึ้นนะคะ มันไม่ได้แบบว่าวุ่นวายเหมือนตอนแรกๆอะค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าหาตัวเสร็จบิ้วปืนเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็จบนี่แล้วก็รอเอา patch ใหม่วนไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมาะกับเรามากๆนะคะ คือใครที่อยากจะแบบหาเกมยิงปืนภาพสวยๆ ตัวละครอ่ะสวยๆ มีนมมีตูดหรือตัวละครหล่อๆ เท่ๆอย่างเงี้ย thefirstdescendant ก็ตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราการหาของอ่ะมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนนะคะ มันจะมีแค่บางจุดนั่นแหละที่ยังแบบมันก็ยังสุ่มอยู่เนาะ เพราะว่ามันไม่มีการันตีอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะถ้าใครเคยเล่นนะคะ ถ้าเกิดเผื่อใครนึกภาพไม่ออกอะเทียบกันง่ายๆคือเมื่อก่อนอาจจะแบบหาของเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันนะคะ บางอย่างอันนี้ของแต่ละอย่างมันใช้ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคือเทียบง่ายๆคือปัจจุบันเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่แบบอาทิตย์เดียวหรืออะไรแบบเนี้ย เออประมาณที่สองอาทิตย์ก็คือได้แล้ว หรือบางบางอย่างบางทีถ้าใครดวงดีหน่อยนะคะ แบบวันสองวันก็คือของครบแล้วได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เกมก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกคนมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นมิตรกับสายฟรีมากขึ้น คือเอาง่ายๆคือแบบเราฟาร์มเนี่ยอยากได้อะไรฟาร์มเอา ฟาร์มหาเอานะคะ ทนไม่ไหวก็ซื้อก็ได้เป็นการ แต่ว่าทุกอย่างฟาร์มหาได้หมดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดแบบชุดแฟร์มันก็ค่อนข้างมีเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยเออรู้สึกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็อุดหนุนเขาสักนิดนึงนะคะ ซึ่งชุดแฟร์มันก็จะบอกว่าเซ็กซี่หน่อยเท่หน่อยแล้วแต่กันไปนะคะ <laughs> โอเค ก็จะเป็นรีวิว เรียกว่าเป็นความรู้สึกของแม่บ้านละกันหลังจากที่กลับมาเล่นรู้สึกยังไง ประทับใจไหมชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าให้สรุปสั้นๆ ตอนจบตอนท้ายนี้เลยก็คือชอบมากนะคะ แล้วก็มีน้องหมงน้องหมามาวิ่งตามอีกแบบน่ารัก คือโดยส่วนตัวแล้วประทับใจค่ะ ก็เลยกะว่าเออกลับมาเล่นยาวๆ ก็คือทำอะไรเสร็จ ทำอะไรอะไรเสร็จก็จะรอ patch ใหม่ แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็จะเข้ามาทำนะคะ พอ Battle Pass หมดอะไรหมดแล้วก็โอเค พออะไรอย่างเงี้ย พักผ่อนได้ประมาณนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้โหโถมหนักเล่นกับเกมอยู่แบบเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างงี้ แต่ก็เข้ามาเล่นได้เรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าเกิดอย่างที่บอกนั่นแหละ คือใครอยากหาเกมยิงปืนเนี่ยเออตัวละครสวยๆหล่อๆเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เออเกมนี้ก็ตอบโจทย์คุณนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับเอาไว้เล่นสบายๆชิลๆได้นะคะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เลยอาจจะลำบากนิดนึงในช่วงแรกๆนะคะอันนี้พูดตรงๆเลยอาจจะมีความลำบากนิดนึง แต่ว่าถ้ายังไงก็ลองดูก่อนนะ โอเค ยังไงสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังสนใจเกมนี้อยู่ หรือเคยเล่นแล้วรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันยากมันโหดเกินนู่นนี่นั่นจะตัดสินใจกลับมาเล่นดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือผู้เล่นใหม่ คนไหนก็ตามที่กำลังสนใจเกมนี้อยู่ยังไงก็อยากให้มาลองกันดูนะคะ โอเค วันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ กับเกม thefirstdescendant อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆ เอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย